สวัสดีครับ จังหวัดลำพูนมีหมู่บ้านเน็ตประชารัฐจำนวน เก้าสิบสาม หมู่บ้าน วันนี้จะขอแนะนำหมู่บ้านพระบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ติดตามกันได้เลยครับ
หมู่บ้านเชิงเขาวัดเก่าจ้างกำงามล้ำองค์พระธาตุรอยพุทธบาทศูนย์รวมใจ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านพระบาทตากผ้านะครับกับผมนายนเรนทร์ บุษาปันผู้ใหญ่บ้าน บ้านพระบาทหมู่ที่หก ตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนนะครับ ซึ่ง ประวัติความเป็นมาของบ้านพระบาทตากผ้าของเฮานะครับแต่ก่อนก็มีบักกี่หลังคาเฮือนนะครับมีประมาณสิบกว่าหลังคาเฮือนโดยมีนายหมวก อ่าใจธรรมนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก ต่อจากนั้นหมู่บ้านนะครับก็จะขยายมา อ่า มีหลายหลังคาขึ้นมานะครับมีหลายครัวเรือนขึ้นมาก็ ได้ ปรับเปลี่ยน จือจากบ้านประตูหัวนานะครับมาเป็นบ้านพระบาท แต่ตามประกาศพระราชกิจจานุเบกษาปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับได้เปลี่ยนเป็นจือเป็นบ้านพระบาทตากผ้า จำนวนประชากรมีอยู่ แปดร้อยเจ็ดสิบหกคนนะครับ หลังคาเฮือนก็ สี่ร้อยสองหลังคาเฮือนนะครับ สำหรับบ้านพระบาทนะครับก็ มีความเจริญก้าวหน้ามาตามลำดับตามโครงการพัฒนาต่างๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงยุคของเน็ตประชารัฐนะครับก็ได้ รับเน็ตประชารัฐจากรัฐบาลมาติดตั้งภายในหมู่บ้านก็ทำให้หมู่บ้าน เปิดโลกทัศน์กว้างขึ้นมาแฮมนะครับ ยุคโซเชียล เฟซบุ๊ก ต่างๆนะครับ สำหรับเน็ตประชารัฐต้องขอบคุณ ท่านนายกรัฐมนตรีก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ได้ ติดเน็ตประชารัฐให้กับหมู่บ้านพระบาทเฮานะครับ สิ่งที่เฮาได้ประโยชน์จากเน็ตประชารัฐนะครับที่เห็นเป็นรูปธรรมแต่ๆก็คือหนึ่ง การขายสินค้า โอท็อปของหมู่บ้าน ผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยใจเน็ตของประชารัฐนี่แหละครับ สองก็คือเป็น แหล่งเรียนรู้ ของเยาวชนภายในหมู่บ้าน เพราะว่าทุกตอนเย็นเนี่ย เยาวชนในหมู่บ้านจะมา ใจเน็ตประชารัฐในการค้นหาความรู้ต่างๆในการศึกษานะครับ และแห่งอย่างหนึ่งก็คือ การประชุมหมู่บ้านหรือว่าการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน การสื่อสารในยุคนี้นะครับ ทางอำเภอก็ เน้นเกี่ยวกับการประชุม การส่งรายงานการประชุม ก็การประชุมหมู่บ้านก็ใจที่ศาลานี่ และก็ใจเน็ตประชารัฐในการส่งรูปหรือว่าส่งข่าวสารต่างๆกับทางอำเภออย่างเช่นวันนี้นะครับ ก็ จะได้ประชุมคณะกรรมการ เพื่อที่จะได้ เกี่ยวกับโครงการต่างๆภายในหมู่บ้านนะครับ อันนี้ก็ ขอนำเสนอหมู่บ้านพระบาทเพียงแต่อีกก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ทุกที่ทั่วไทยโยงใยด้วยเน็ตประชารัฐ